ตอนที่รูเบน อาโมริมเดินทางมาสโมสรในตอนแรกเนี่ย เขาก็มีการไปพบปะพูดคุยกับนักเตะเนาะ แล้วก็มีภาพนี้ออกมา เห็นข้างหลังเห็นด้านข้างเนี่ยก็รู้เลยว่าลุค ชอว์ เฮ้ย อาโมริมแม่งโชคดีว่ะ ลุค ชอว์กำลังจะหายเจ็บกลับมาลงสนามได้ โอ้โห เป็นวิงแบ็กก็ได้ เล่นเซนเตอร์ก็ได้ สบายแล้ว แต่ล่าสุดข่าวร้ายกันแต่เช้าเลยเด็กผี ลุค ชอว์แม่งเจ็บอีกแล้ว โอ้โห กระดูกพี่ทำด้วยอะไรเนี่ย ทำด้วยแก้วเลยครับ ก็ล่าสุดร็อบดอสันนักข่าวจาก อี เอส พี เอ็น นะ ออกมารายงานว่าลุค ชอว์ที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาลงสนามให้แมนยูได้รับบาดเจ็บอีกครั้ง และคาดว่าจะทำให้เขาต้องพักรักษาตัวอีกหลายสัปดาห์ ซึ่งอาการบาดเจ็บในครั้งนี้เป็นที่กล้ามเนื้อจุดใหม่ ไม่ใช่อาการบาดเจ็บจุดเดิมที่กลับมาเป็นซ้ำ <laughs> ถ้าเจ็บซ้ำจุดเดิมเนี่ยพอเข้าใจได้ คราวนี้เจ็บใหม่ โอ้โห ไปโดนอะไรมาลุค ชอว์ ไปเดินสะดุดบันได ไปเดินเตะโต๊ะ ไปเดินพื้นต่างระดับแล้วไม่ระวังหรือมันยังไงอ่ะ ฮะ เจ็บอีกแล้ว เล่นได้แป๊บเดียว โอ้โห อุตส่าห์ว่าเออ คืนนี้เจออาร์เซนอล แล้วลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยไม่อยู่ ติดโทษแบน ก็กะว่า เอ้ย สบาย เซนเตอร์ สามคนฝั่งซ้ายยังไงก็ลุค ชอว์ สรุปสุดท้ายเจ็บปะโธ่อะไรกันวะเนี่ย โดยที่ลุค ชอว์เองก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี ส่วนตัวถึงอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ว่า สวัสดีทุกคนมันเจ็บปวดมากที่ต้องเขียนข้อความนี้ เพราะผมคิดว่าผมผ่านความยากลำบากที่เจอมาช่วงนี้ได้แล้ว และกำลังเดินบนเส้นทางที่ดีขึ้น แต่โชคร้ายที่ผมมีอุปสรรคเล็กๆเกิดขึ้นอีกเนื่องจากอาการบาดเจ็บผมผ่านอะไรมามากมาย และมีทั้งช่วงที่ดีและช่วงที่แย่ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยากที่สุดสำหรับผม ผมรู้สึกเสียใจมากและมันยากมากที่จะยอมรับความจริงในตอนนี้ ผมเข้าใจดีว่าจะมีคนที่รู้สึกหงุดหงิดโกรธหรือผิดหวัง และผมเข้าใจทุกอย่าง ไม่มีใครรู้สึกแบบนั้นมากไปกว่าผมในตอนนี้ แต่สิ่งที่ผมสัญญาได้ก็คือ ผมจะทำทุกอย่างเท่าที่ผมทำได้เพื่อกลับมาให้ดีขึ้นในเร็วๆนี้ เพื่อช่วยสโมสรให้บรรลุเป้าหมายในฤดูกาลนี้ ขอบคุณทุกคนสำหรับการสนับสนุน มันไม่ได้ถูกมองข้ามไป และผมซาบซึ้งจริงๆ ในเรื่องของอาการบาดเจ็บเนี่ย เด็กผีก็คงต้องให้กำลังใจลุค ชอว์กันต่อไป และก็ขอให้เขาหายเจ็บกลับมาไวๆนะ โดยส่วนตัวของพี่อ้น พี่อ้นก็ขอย้ำอีกสักหนึ่งรอบ ว่าไม่คาดหวังอะไรกับลุค ชอว์อีกต่อไปแล้ว เพิ่งพูดไปไม่กี่อาทิตย์เองว่าเฮ้ย หายเจ็บกลับมาได้ครั้งนี้เนี่ยก็ขอให้อยู่นานๆอยู่ยาวๆอยู่ไปจนจบฤดูกาลอย่าเจ็บซ้ำอีกนะสรุปสุดท้ายผ่านไปสามนัดได้ลงตัวสำรองแค่ไม่ถึงชั่วโมงเจ็บอีกแล้วครับท่าน แล้วไอ้ที่เจ็บเนี่ยไม่ใช่จุดเดิมด้วยนะ เป็นจุดใหม่ที่ใหม่ โอ้โห ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพักอีกกี่สัปดาห์อีกกี่เดือน แล้วเจ็บครั้งนี้ถ้าหายกลับมาจะอยู่ยาวไหม หรือว่าแป๊บๆก็จะกลับไปเจ็บอีก เนี่ยมันกลายเป็นปัญหาเรื้อรังแล้วนะสำหรับลุค ชอว์ เพราะฉะนั้นซัมเมอร์นี้สโมสรขายได้ขายเถอะ หาคนที่แข็งแรงกว่านี้ ใช้งานได้ยาวๆกว่านี้มาทดแทนลุค ชอว์ได้แล้ว เด็กผีคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะ คืนนี้งานหนักเจออาร์เซนอลมีคนเจ็บเพิ่มอีก โอ้โห อะไรวะเนี่ย